เขาคิดว่าเขาสูญเสียภรรยาไปแล้วจนกระทั่งพบเธอกับลูก3คนที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความลับคือคนที่กำลังตามล่าพวกเขา เขาคิดว่าเขาเสียภรรยาไปแล้วจนกระทั่งเขาพบเธอพร้อมกับลูก3คนที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ฝนโปรยลงมาจากท้องฟ้าสีเทาหม่น ถนนเปียกชื้นและส่งกลิ่นดินเฉอะแฉะ แสงไฟจากเสาไฟถนนส่องกระทบหยดน้ำที่เกาะบนกระจกรถของเขา มือของเขากำพวงมาลัยแน่นหัวใจเต้นรัว เขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องขับรถมายังสถานที่แห่งนี้ บ้านหลังเล็กที่คุ้นตายืนตระหง่านอยู่ตรงหน้า เขาเคยมาที่นี่หลายครั้งหลายปีมาแล้ว แต่ครั้งนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ม่านหน้าต่างถูกปิดลงครึ่งหนึ่งแสงสลัวส่องลอดออกมา เงาเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เขาสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวลงจากรถ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนท่ามกลางความเงียบ เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูบ้านปิดสนิทแต่ไม่ได้ล็อก ความสงสัยผลักดันให้เขายื่นมือไปผลักบานประตู มันเปิดออกช้าๆส่งเสียงเอียดเบา ฮ่าฮ่า ลมหายใจของเขาสะดุดเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เธอยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเดิมดวงตาเดิมรอยยิ้มที่เขาจำได้ขึ้นใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตัวแข็งทื่อไม่ใช่เพียงแค่เธอ ข้างหลังเธอมีเด็ก3คนยืนมองมาที่เขา เด็กชายคนโตดูเหมือนเขาราวกับเป็นเงาสะท้อน เด็กหญิงคนกลางมีดวงตาเหมือนเธอไม่มีผิด ส่วนเด็กเล็กสุดจับมือเธอแน่นราวกับกลัวว่าเขาจะพรากพวกเขาไป เขากลืนน้ำลายความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เธอยังคงยิ้มแต่ในแววตามีบางอย่างซ่อนอยู่ เขาหายใจเข้าพยายามรวบรวมสติ เสียงเด็กน้อยเอ่ยขึ้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน พ่อ หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน สายตาของเขาจับจ้องไปที่เด็กน้อยคนนั้น เด็กที่เรียกเขาว่าพ่อ ริมฝีปากของเขาแห้งผากคำพูดติดอยู่ในลำคอ เขามองหน้าเธออีกครั้งราวกับต้องการคำอธิบาย แต่เธอกลับยืนนิ่งสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีความตกใจไม่มีคำแก้ตัวไม่มีแม้แต่คำพูดใด ฮ่าฮ่า เพียงแค่รอยยิ้มจางๆบนริมฝีปาก เขาขยับปากพยายามจะพูดแต่เสียงของเขากลับแผ่วเบา นี่มันหมายความว่ายังไง เธอทอดสายตามองเขาแววตานั้นเต็มไปด้วยบางอย่างที่เขาอ่านไม่ออก เงียบเงียบเสียจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เด็กชายคนโตขยับเข้าใกล้เขาจ้องหน้าเขาอย่างพินิจ แม่บอกว่าพ่อจากไปไกล แต่พ่อกลับมาแล้วใช่ไหม คำถามนั้นเหมือนใบมีดกรีดลงกลางใจ เขาหันไปมองเธออีกครั้งคราวนี้แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและโกรธเคือง เธอถอนหายใจช้าๆก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือเด็ก ฮ่าฮ่า เธอไม่ควรจะมา เสียงของเธอเบาหวิวแต่หนักแน่น เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยราวกับแรงกระแทกจากคำพูดของเธอผลักเขาให้ถอยห่าง ฉันมีสิทธิ์จะรู้ เธอสบตาเขาก่อนจะก้มลงมองเด็ก ฮ่าฮ่า เด็กหญิงตรงกลางขยับเข้าไปใกล้เธอจับชายเสื้อไว้แน่น ดวงตาคู่นั้นดวงตาที่เหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้ว พวกเขาเป็นลูกของฉัน เขาสะอึกมือที่กำแน่นเริ่มสั่น ลูกของเรา เธอส่ายหน้าดวงตานิ่งสนิท ลูกของฉัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เขาก้าวเข้าไปใกล้สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทำไมเธอไม่บอกฉัน ทำไมเธอทำแบบนี้ เธอหลบตาเสียงถอนหายใจเบาๆดังขึ้น เพราะเธอไม่ควรรู้ เขากัดฟันแน่นอารมณ์พลุ่งพล่าน ฉันมีสิทธิ์ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง คราวนี้แววตาของเธอเปลี่ยนไป เย็นชา ว่างเปล่า และแฝงไปด้วยบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกหนาวเยือกถึงกระดูก ถ้าเธอรู้ เธอจะเสียใจ ความเงียบเข้าครอบงำ เขาจ้องมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม เธอกำมือแน่นประโยคสุดท้ายของเธอยังคงก้องอยู่ในหัวเขา ถ้าเธอรู้ เธอจะเสียใจ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นความรู้สึกไม่ชอบมาพากลเริ่มก่อตัวขึ้นในอก หมายความว่ายังไง เธอเม้มริมฝีปากเด็กๆยืนอยู่ข้างหลังเธอราวกับกำแพงกั้นระหว่างเขากับเธอ เธอไม่ได้ตอบทันทีเพียงแต่จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา มันซับซ้อนกว่าที่เธอคิด เขาขมวดคิ้วหัวใจเต้นแรงขึ้น ซับซ้อน เธอหายไปจากชีวิตฉันหลายปีไม่เคยติดต่อไม่เคยบอกอะไรฉันเลยแล้ววันนี้ฉันมาเจอเธอกับลูก3คนที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามี เธอเรียกว่านี่เป็นเรื่องซับซ้อนงั้นเหรอ เธอหลับตาลงช้าๆก่อนจะถอนหายใจยาว ใช่ และเธอควรกลับไปก่อนที่มันจะสายเกินไป ความเย็นแล่นผ่านสันหลังเขาอีกครั้ง น้ำเสียงของเธอไม่ใช่แค่คำเตือนแต่เหมือนคำสั่ง เหมือนเธอรู้บางอย่างที่เขาไม่รู้ เขาส่ายหน้าก้าวเข้าไปใกล้หนึ่งก้าว ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าเธอจะบอกฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอเงียบเด็กๆก็เงียบมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของเขาที่ดังอยู่ในห้อง เด็กชายคนโตขยับเข้ามาหาเธอเอื้อมมือไปจับมือเธอแน่น เขาสังเกตเห็นบางอย่างมือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอกำลังกลัว เขารู้จักเธอดีและเธอไม่ใช่คนที่กลัวอะไรได้ง่าย ฮ่าฮ่า หัวใจของเขาเริ่มเต้นผิดจังหวะ เธอกลัวอะไร เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล ก่อนที่เธอจะตอบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน ตึง เสียงหนักๆราวกับบางอย่างหล่นลงพื้น เด็กหญิงตัวกลางสะดุ้งหันไปมองข้างบนด้วยสายตาหวาดกลัว เด็กชายคนโตขยับเข้าไปใกล้แม่ของเขามากขึ้นราวกับกำลังปกป้อง เขาหันไปมองเธออีกครั้งและครั้งนี้เขาเห็นชัดเจนในแววตาเธอ มันไม่ใช่แค่ความกลัว มันคือความหวาดผวา เธอเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่า เธอไม่ควรมา ก่อนที่เธอจะพูดต่อเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากชั้นบน เดินช้าๆหนักแน่นและกำลังตรงมาทางนี้ หัวใจของเขาเต้นรัว เสียงฝีเท้ายังคงดังลงมาตามบันไดทีละก้าวทีละก้าว ตึกตึกตึก เธอกอดเด็กๆแน่นขึ้นดวงตาจ้องไปยังบันไดอย่างตื่นตระหนก เขาหันไปมองตามสายตาของเธอ เงาหนึ่งเริ่มปรากฏขึ้นตรงบันไดขั้นสุดท้าย ร่างสูงใหญ่ก้าวลงมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เขาขยับตัวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวมือกำแน่น ชายคนนั้นหยุดอยู่ตรงเชิงบันไดดวงตาสีเข้มจ้องตรงมาที่เขา ใบหน้าของเขามีรอยแผลเป็นลากยาวจากขมับลงมาถึงคาง ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าเราจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เสียงของเขาเย็นชาน่าขนลุก เขาหันไปมองเธอทันทีต้องการคำอธิบาย เธอกัดริมฝีปากแน่นแต่ไม่พูดอะไร มือของเธอกอดเด็กๆแน่นขึ้นไปอีก เด็กหญิงตัวเล็กซุกหน้าลงกับไหล่ของแม่ บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง เขาหันกลับไปมองชายแปลกหน้าร่างกายตึงเครียดเตรียมพร้อม แกเป็นใคร ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน คำถามที่น่าสนใจแต่ฉันคิดว่าเธอควรถามเมียของเธอก่อนว่าเธออยากรู้จริงๆหรือเปล่า เขาหันไปมองเธออีกครั้ง เธอยังคงนิ่งแต่ในแววตาของเธอมีบางอย่างเปลี่ยนไป ความสิ้นหวัง ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้อีกก้าวยกมือขึ้นลูบคางของตัวเอง เธอไม่ควรมาที่นี่เลย ถ้าเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วล่ะก็ เขายืนตัวตรงรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดลำคอ แล้วอะไร ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นดวงตาเป็นประกายแปลก ฮ่าฮ่า เธอจะไม่สามารถกลับออกไปได้ ลมหายใจของเขาติดขัด เธอจะไม่สามารถกลับออกไปได้ คำพูดนั้นก้องอยู่ในหัวราวกับมีบางอย่างค่อยๆกดทับลงมาบ่อนอก เขามองไปที่เธออีกครั้งแต่เธอไม่สบตา เธอกอดเด็กๆไว้แน่นขึ้นเหมือนพยายามจะปกป้องพวกเขาจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว แสงจากโคมไฟเหนือศีรษะเผยให้เห็นรอยสักสีดำที่ลากยาวจากต้นคอลงไปถึงแขน เขารีตาลงรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา แกเป็นใคร เสียงของเขาเข้มขึ้นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชายคนนั้นยิ้มบางๆก่อนจะเหลือบตามองเธอ เขายังไม่บอกเธออีกเหรอ เธอยังคงนิ่งไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เขากัดฟันแน่นความอดทนเริ่มหมดลง ฉันถามว่าแกเป็นใคร ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนจะก้าวมาใกล้อีก ฉันน่าเหรอ เขาโน้มตัวเข้ามากระซิบเบาๆข้างหู ฉันคือเหตุผลที่เธอจากไป ดวงตาของเขาเบิกกว้าง เสียงลมหายใจของเธอเริ่มสั่นมือที่กอดเด็กๆสั่นไหว เขาหันไปมองเธออีกครั้งรอคำตอบ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่คลออยู่ ฉันขอโทษ หัวใจของเขากระตุก ขอโทษเรื่องอะไร เธอกลืนน้ำลายหันไปมองชายแปลกหน้าแล้วค่อยๆเอ่ยออกมาเบา ฮ่าฮ่า เพราะฉันรู้ว่าถ้าเธอเจอฉัน เธอหยุดชั่วครู่ก่อนจะกลั้นใจพูดต่อ เธอจะต้องตาย เสียงรอบตัวเงียบสนิท คำพูดของเธอยังคงก้องอยู่ในหัว เธอจะต้องตาย เลือดในร่างกายของเขาเย็นเฉียบ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เธอรอให้เธออธิบาย แต่เธอทำเพียงแค่ส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆเดินวนรอบตัวเขาช้า ฮ่าฮ่า เธอน่าจะฟังเมียของเธอตั้งแต่แรก เสียงของเขาเย็นยะเยือก แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เขากำหมัดแน่นความโกรธเริ่มปะทุขึ้นมา แกต้องการอะไร ชายแปลกหน้าหยุดเดินแล้วโน้มตัวเข้าใกล้ ฉันต้องการแค่สิ่งเดียว ริมฝีปากของเขายกเป็นรอยยิ้มแปลก ฮ่าฮ่า ฉันต้องการให้เธอหายไปตลอดกาล หัวใจของเขากระตุกแรง เธอก้าวออกมายืนขวางระหว่างเขากับชายคนนั้น ขอร้องละปล่อยเขาไปเถอะ เสียงของเธอสั่นเครือ แต่ชายแปลกหน้าเพียงแค่หัวเราะ ไม่เอาน่า เธอคิดว่าเขาจะรอดไปได้จริงๆเหรอ เขามองหน้าเธออีกครั้ง บอกฉันมาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอกำมือแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันพยายามจะปกป้องเธอ เสียงของเธอเบาหวิวแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เธอมาเจอฉันแล้วและมันไม่มีทางหนีอีกแล้ว ชายแปลกหน้าหยิบมีดพับขึ้นมาจากกระเป๋า ใบมีดสแตนเลสสะท้อนแสงไฟวูบวาบ เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวสายตามองหาทางออก ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น คืนนี้เธอจะไม่รอดออกไปจากที่นี่ เขากัดฟันแน่นอะดรีนาลีนในร่างกายพลุ่งพล่าน สมองของเขาทำงานเร็วขึ้น มีแค่สองทาง สู้หรือ ตาย มือของเขากำแน่น เสียงหัวใจเต้นดังจนแทบกลบทุกเสียงรอบตัว ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้อีกดวงตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เธอยืนขวางหน้าเขาแขนโอบเด็กๆไว้แน่น อย่าทำแบบนี้ เสียงของเธอสั่นเครือ แต่ชายคนนั้นไม่แม้แต่จะชะงัก เขาหรี่ตาจ้องมองใบมีดในมือของอีกฝ่าย แสงสะท้อนวูบวาบในห้องที่มีเพียงไฟสลัว ฮ่าฮ่า เขาขยับตัวเล็กน้อยน้ำหนักตัวเทไปที่ขาข้างหนึ่งเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหว ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของเขาหนักแน่น แกเป็นใคร ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆก่อนจะกระชับมีดในมือ เธอไม่จำเป็นต้องรู้ แล้วเขาก็พุ่งเข้ามา สัญชาตญาณของเขาทำงานทันที เขาหลบฉับพลันร่างของชายแปลกหน้าถลาไปข้างหน้าเล็กน้อย เขาใช้โอกาสนั้นกระแทกไหล่เข้าไปเต็มแรง ตุบ ร่างของชายแปลกหน้าถูกกระแทกไปชนกับโต๊ะกลางห้องมีดเกือบหลุดจากมือ เธอกรีดร้องเด็กๆกอดกันแน่น ชายแปลกหน้าเงยหน้าขึ้นดวงตาลุกวาวด้วยความโกรธ ดี ฉันชอบแบบนี้ เขาพุ่งเข้ามาอีกครั้งคราวนี้เร็วยิ่งกว่าเดิม เขาหลบไม่ทันใบมีดเฉือนเข้าที่แขนของเขา ฉึบ ความเจ็บแล่นไปทั่วแขนของเขาแสบแปลบเลือดไหลซึมออกมาทันที แต่เขาไม่มีเวลามัวสนใจความเจ็บ เขาคว้ากรอบรูปที่อยู่ใกล้มือแล้วเหวี่ยงใส่ชายแปลกหน้าเต็มแรง เพลง กรอบรูปกระแทกเข้าข้างศีรษะเสียงกระจกแตกดังสะท้อนทั่วห้อง ชายแปลกหน้าถอยหลังไปสองก้าวมือกุมหัว เลือดไหลซึมออกมาตามไรผมแต่เขายังคงยิ้ม ยิ้มที่ทำให้ขนลุก ไม่เลวเลย แต่เธอยังช้าไป เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เคลื่อนมาอยู่ข้างหลัง สัญชาตญาณเตือนให้เขาหันกลับไปทันที แต่ไม่ทันแล้ว เสียงโลหะเย็นเฉียบแนบเข้าที่คอของเขา เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู จบเกมแล้ว ลมหายใจของเขาหยุดชะงัก คมมีดเย็นเฉียบกดแน่นเข้ากับลำคอ เสี้ยววินาทีที่เขาหันไปมองเงาร่างอีกคนก็ปรากฏขึ้นข้างหลัง ชายคนที่ถือมีดอยู่หน้าตาคล้ายกับชายแปลกหน้าคนแรก ฝาแฝด เขากัดฟันแน่นสมองพยายามหาทางรอด ชายแปลกหน้าคนแรกหัวเราะในลำคอ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าเธอช้าไป เธอกรีดร้องพยายามพุ่งเข้ามาหาเขาแต่ถูกดึงตัวไว้โดยเด็กชายคนโต แม่ อย่า ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาร่างกายสั่นสะท้าน ปล่อยเขาไปขอร้องเถอะ เสียงของเธอแทบแตกสลาย แต่ชายแปลกหน้าทั้งสองกลับหัวเราะออกมาเบา ฮ่าฮ่า ปล่อย ตอนนี้มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ชายที่อยู่ข้างหลังเขากระชับมีดแน่นขึ้น เธอเข้ามายุ่งกับเรื่องที่ไม่ควรยุ่ง เขาหายใจลึกพยายามไม่ให้ความกลัวครอบงำ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องทั้งหมดนี่คืออะไร เสียงของเขาแข็งกร้าวแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเธอถึงกลัวพวกมันขนาดนี้ เด็กๆเป็นลูกของใครกันแน่ และที่สำคัญที่สุด ทำไมพวกมันถึงอยากให้เขาตาย ชายแปลกหน้าคนแรกเดินเข้ามาใกล้โน้มตัวกระซิบที่ข้างหู ถ้าเธอรู้ทุกอย่างแล้ว เธอจะเสียใจที่เคยถาม จากนั้นเขาก็หันไปมองเธอ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะเธอไม่มีโอกาสได้รู้แล้ว รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม เขาเห็นเธอส่ายหน้าช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา ชายแปลกหน้าชักมีดขึ้นสูง แล้วแทงลงมาเต็มแรง เขาดึงตัวเองออกจากสัญชาตญาณ ร่างของเขาเอียงหลบไปด้านข้างสุดแรงเกิด ฉึก ใบมีดพุ่งผ่านอากาศและเสียบเข้าที่ไหล่ของเขาแทน ความเจ็บแปลบแล่นไปทั่วร่าง แต่เขาไม่มีเวลาคิดถึงมัน นี่คือโอกาสเดียวของเขา เขายกศอกกระแทกเข้าที่ชายแปลกหน้าทางด้านหลัง อะ แรงกระแทกทำให้มันเสียหลักมีดหลุดออกจากมือ เลือดอุ่นๆไหลออกมาจากบาดแผลแต่เขายังไม่หยุด เขาหันกลับมาแล้วเหวี่ยงหมัดใส่ชายแปลกหน้าคนแรกเต็มแรง ผัว มันล้มลงกระแทกพื้นเสียงดังสะท้อนก้อง เธออุ้มเด็กๆถอยหลังไปติดผนังดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ชายแปลกหน้าคนที่สองรีบลุกขึ้นดวงตาลุกวาวด้วยความโกรธ แกนี่มันดื้อจริงๆ มันพุ่งเข้ามาอีกครั้ง เขาขยับตัวหลบไปทางซ้ายคว้าขวดแก้วบนโต๊ะแล้วฟาดเข้าที่หัวของมันเต็มแรง เพลง เศษแก้วกระจายไปทั่วเลือดไหลลงมาตามหน้าของมัน มันโซเซถอยหลังมือกุมศีรษะ นี่คือโอกาสสุดท้ายของเขา เขาหันไปคว้ามือเธอ ไป เธอลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะรีบคว้าเด็กๆแล้ววิ่งไปทางประตู ชายแปลกหน้าคนแรกยังไม่หมดฤทธิ์มันกัดฟันแล้วตะโกนไล่หลัง หนีไม่ได้หรอก เขาไม่สนใจเร่งฝีเท้าวิ่งไปข้างหน้า มือของเขายังคงจับมือเธอไว้แน่น เด็กๆร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่พวกเขาต้องหนี ประตูอยู่ตรงหน้าห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว แต่ก่อนที่เขาจะเอื้อมไปถึง เสียงปืนดังขึ้น ปัง ทุกอย่างหยุดนิ่ง ความเจ็บแล่นไปทั่วร่าง เขามองลงไปที่หน้าอกของตัวเอง เลือดสีแดงเข้มกำลังไหลออกมา เขาได้ยินเสียงเธอกรีดร้อง ร่างของเขาทรุดลงช้าๆ ดวงตาพร่าเลือน แต่ก่อนที่สติจะดับวูบเขาได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบาของชายแปลกหน้า ฉันบอกแล้วว่าแกจะไม่รอดออกไป ร่างของเขาล้มลงกับพื้น เสียงกรีดร้องของเธอยังดังก้องอยู่ในหู เขาพยายามหายใจแต่ลมหายใจขาดห้วงเลือดอุ่นๆไหลออกจากแผลร่างกายเริ่มชา ดวงตาของเขาพร่ามัวเห็นเธอคุกเข่าลงข้าง ฮ่าฮ่า มือของเธอกดที่แผลร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ได้โปรดอย่าหลับนะ เด็กๆร้องไห้เสียงดังพวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงฝีเท้าดังก้องชายแปลกหน้าสองคนเดินเข้ามาช้า ฮ่าฮ่า ชายที่ยิงปืนถืออาวุธไว้ต่ำๆปลายนิ้วยังแตะอยู่ที่ไกปืน เขายิ้มเย็นชา จบแล้ว เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและสิ้นหวัง ทำไมต้องทำแบบนี้ ชายแปลกหน้าหัวเราะเบาๆก่อนจะถอนหายใจ เธอรู้อยู่แล้วนี่ เขาขยับปากจะพูดบางอย่างแต่เสียงของเขาแผ่วลงเรื่อย ฮ่าฮ่า เขาพยายามยกมือขึ้นแต่มันหนักเกินไปราวกับแรงทั้งหมดกำลังถูกดูดออกจากร่าง ภาพทุกอย่างเริ่มมืดลง แต่ก่อนที่สติจะดับวูบ เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงไซเรนตำรวจดังมาจากนอกอาคาร ใบหน้าของชายแปลกหน้าทั้งสองเปลี่ยนไปทันที พวกมันสบตากันก่อนจะสบทออกมาเบา ฮ่าฮ่า มีคนแจ้งตำรวจ เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความหวังริบหรี่ ชายแปลกหน้าคนที่ถือปืนหันไปทางหน้าต่างมองเห็นแสงไฟวูบวาบจากรถตำรวจที่กำลังจอด ต้องไปแล้ว อีกคนพยักหน้ารีบหันหลังแล้วพุ่งไปทางประตูหลังของอาคาร ก่อนจะหนีไปมันหันกลับมามองเธอเป็นครั้งสุดท้าย เรายังไม่จบกันแค่นี้ จากนั้นทั้งสองก็หายไปในเงามืด เธอหอบหายใจดวงตาเบิกกว้างก่อนจะรีบหันกลับมาหาเขา ช่วยเขาด้วย ได้โปรด เสียงของเธอสั่นเครือ ทุกอย่างเริ่มเลือนลางสำหรับเขา เสียงของเธอค่อยๆไกลออกไป แต่ก่อนที่สติของเขาจะดับวูบลง เขารู้สึกถึงมือของเธอที่กุมมือเขาไว้แน่น และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน เขายังมีชีพจรรีบพาเขาขึ้นรถพยาบาลเดี๋ยวนี้ ความรู้สึกแรกที่กลับมาคือความเจ็บปวด เขาหายใจเข้าลึกๆรู้สึกได้ถึงสายยางที่ติดอยู่กับจมูก เปลือกตาหนักอึ้งแต่เขาฝืนลืมขึ้นช้า ฮ่าฮ่าแสงไฟสีขาวสะท้อนเพดานมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อจาง ฮ่าฮ่าโรงพยาบาล เขายังมีชีวิตอยู่ เสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะจากเครื่องวัดชีพจรดังอยู่ข้างเตียง เขาหันศีรษะช้าๆและเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้นข้างเตียงของเขา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยล้าดวงตาบวมช้ำ เธอกำมือของเขาแน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป เด็กๆนั่งอยู่มุมห้องกอดกันเงียบ ฮ่าฮ่าเมื่อเธอเห็นเขาลืมตาน้ำตาก็ไหลลงมาอีกครั้ง เธอฟื้นแล้ว เสียงของเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ เขาพยายามพูดแต่ลำคอแห้งผาก เธอรีบลุกขึ้นรินน้ำใส่แก้วแล้วยื่นให้เขาจิบ หลังจากลำคอชุ่มขึ้นเล็กน้อยเขามองเธอแล้วถามคำถามที่ยังติดอยู่ในใจ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว ฉันคิดว่าตัวเองหนีจากอดีตได้แล้ว เธอหลุบตาลงจับมือเขาแน่นขึ้น แต่พวกมันไม่เคยปล่อยฉันไป เขามองเธอรอคำตอบที่เขาโหยหา เธอสูดหายใจเข้าแล้วพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เด็กๆเป็นลูกของฉันและของเขา หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอกลืนก้อนสะอื้นลงในลำคอ ฉันเคยเป็นของเขาแต่ฉันหนีออกมา เพราะฉันรู้ว่าเขาเป็นใครจริงๆ เขาเป็นคนอันตรายเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ไม่มีใครควรเข้าไปยุ่ง เธอเม้มปากแน่น ฉันแค่ต้องการเริ่มต้นใหม่ต้องการให้ลูกๆมีชีวิตที่ดีกว่า เธอหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่าแต่ในที่สุดเขาก็หาฉันเจอ ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นในหัวของเขา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเขากับเธออีกต่อไป นี่เป็นเรื่องของอดีตที่ไม่เคยถูกลืมและความลับที่ไม่เคยถูกฝัง เขามองเธอแล้วบีบมือของเธอเบา ฮ่าฮ่าเราจะทำยังไงต่อไป เธอสบตาเขาน้ำตายังเอ่อคลอ แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่หวาดกลัวอีกแล้ว เธอสูดหายใจลึกแล้วตอบด้วยเสียงหนักแน่น เราจะไม่หนีอีกแล้ว เราจะจบเรื่องนี้ด้วยมือของเราเอง ภายในห้องเงียบสนิท แต่ลึกลงไปในหัวใจของเขา เขารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น